สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการชิงช้าสวร
ชิงช้าสวรรค์
รค์ เวลาดีๆแบบนี้นะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะสี่โมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ กับช่วงนี้เลยชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์
คอนเท สต์
เราอยู่ในบรรยากาศของเทอมที่
สอง เป็นช่วงขวัญใจของพี่น้องประชาชนเลยนะ ไปไหนมาไหนต้องทักทายว่าโอ้น้องๆน่ารัก
ค่ะ
วันนั้นน้องคนนั้นกลืนน้ำลายแล้วก็ต้องตกรอบไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจำได้ขนาดนี้เลยนะคะ
เอ อ เออใช่ใช่ใช่
อ่ะมาถึงเทอมสองแล้วกันค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่ากติกาของเทอมนี้เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
กติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์เทอมสองทางรายการจะทำการคัดเลือกน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงหกที่สมัครกันเข้ามาจากทั่วประเทศคัดให้เหลือสิบสองโรงเรียน จากสิบสองโรงเรียนจะทำการแข่งขันเพื่อค้นหาเพียงสองโรงเรียนที่ทำคะแนนสูงที่สุด โดยในการแข่งขันแต่ละสัปดาห์น้องๆโรงเรียนใดที่ทำคะแนนสูงที่สุดสองอันดับแรกก็จะได้ขึ้นมานั่งรออยู่บนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งและสองตามลำดับ หากโรงเรียนใดสามารถทำคะแนนได้มากกว่าก็จะได้ขึ้นมานั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์เบียดโรงเรียนที่นั่งอยู่ตกรอบไป และเมื่อแข่งขันกันครบทั้งสิบสองโรงเรียนโรงเรียนใดที่ยังสามารถครองตำแหน่งว่าที่แชมป์และรองแชมป์ได้ก็มีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมซึ่งแชมป์ประจำเทอมจะได้รับถ้วยรางวัลชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จากทางรายการและในเทอมนี้เราได้นำบทเพลงที่เกี่ยวกับจังหวัดและอำเภอต่างๆในประเทศไทยมาใช้ในการแข่งขันในรูปแบบโจทย์เพลงถิ่นแคว้นแดนไทย ซึ่งผู้ที่ให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลให้กับแชมป์ประจำเทอมนี้ได้แก่ครูชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นอกจากนี้แชมป์ประจำเทอมยังได้รับเงินรางวัลอีกมูลค่า ห้าหมื่น บาท เรามาชมสรุปผลการแข่งขันกันก่อนครับ ยังคงนำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งโรงเรียนสามัคคีบำรุงจากกรุงเทพทำคะแนนไปได้ถึง เก้าจุดหก คะแนน ตามมาติดๆในอันดับที่สองโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านชุกกลุ่มจังหวัดกาญจนบุรีด้วยคะแนน เก้าจุดสามห้า ถือว่าทำคะแนนกันได้สูงมากๆเลยแหละครับท่านผู้ชมต้องมาลุ้นกันครับว่าในวันนี้น้องๆทั้งสองโรงเรียนจะยังคงสามารถรักษาอันดับไว้ได้หรือไม่ไปติดตามชมกันเลยครับ
ขึ้นอยู่กับกรรมการสองท่านนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฝนค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ และคุณครูเบิร์ตนะคะ คุณสุรินทร์เมธนีค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราต้องมาลุ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องการนะคะแค่สองโรงเรียนเท่านั้นที่จะไปชิงแชมป์ประจำเทอมกันนะคะ ซึ่งโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็เห็นแล้วนะคะ แต่โรงเรียนที่จะเข้ามาในช่วงต่อไปนี้นะคะ เป็นโรงเรียนที่จับฉลากได้ค่ะ
วันนี้มีสองโรงเรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะ เป็นโรงเรียนที่สี่นะคะที่มาในรายการของเรานะคะ นั่นก็คือโรงเรียนแหลมทองวิทยานุสรณ์จากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลง พบรักปากน้ำโพค่ะ
โอ้เจ้าพระยา ธาราไหลรินร่อง มาพบน้องนวลใยใจสุขี ร่องนาวาคืนวันทันนาที แสนเปรมปรีที่พบรักปากน้ำโพ
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพญาล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคอยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซ่ข้างปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านควันยืน คืนนี้เดือนแจ่มขอจอดพักแรมสักคืนพอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาควันยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตา ที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้แม่ขนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้า แก้วตาต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอ ลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่ขวัญตางอนอย่าลืมชาวเรือ
อ๋อ
โอ้
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
น่ารักดีอะเพิ่งรู้ดิไอ้ทิศนี่ชอบหญิงอวบนะเนี่ย
<laughs> อ่าแนะนำตัวเองเลยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนครทองมูล ชื่อเล่นชื่อน้องเบียร์ อายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครับ
น้องเบียร์
อ๋อ แล้วสาวที่ไปจีบชื่ออะไรคะ
กิ๊กครับ
น้องกิ๊กแล้วคุยน้องกิ๊กหน่อยสิลูกคุยน้องกิ๊กหน่อยสิคะ
น้องกิ๊กน้องกิ๊กเป็นแม่ค้าเออ
ทำไมตาแดงๆอะลูก เป็นไรตาแดงๆอะพี่ส้ม
น้องกิ๊ก น้องกิ๊กเป็นอะไรคะลูก
ผูกโบ
หนูง่วงเหรอคะง่วงเหรอคะ
ผูกโบใส่เสื้อสีไพรด้วย
หนูง่วงเหรอคะ หนูเป็นอะไรคะลูก ฮะ
โถแม่คุณ
โอ้ยจะร้องไห้แล้วอะ
โอ๊ย
ใครแกล้งเหรอใครแกล้ง
พี่เขาแค่หลอกว่าจะเอาขนมไปครับ
โอ
อ๋อมีคน
้
อ๋อ
หลอกว่าจะขนมไป
โอ้
ไม่เอาไปลูกไม่เอาไปไม่เอา
แม่แม่ไปลูกแม่ไปลูก
ไม่เอาไปไม่เอา
ไป
ร้องไห้
ไป
ให้กิ๊กให้กิ๊กลูก
เลย ให้กิ๊กกินลูกให้กิ๊กกินลูก
นี่ไงกิ๊กเอามาให้เราในรายการ
อืม
อ๋อเอามาให้พี่ส้มป่ะให้พี่ส้มใช่ไหมให้พี่จุ๋ยใช่อ๋อมาให้เราสองคน
นี่ไง
อ๋อคน
อ๋อ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อ้าวมาอ้าวคุยกัน
มา
นี่ร้องไห้ตา
ต่อ
เดี๋ยวเรา
ตาแฉะเลยเห็นเปล่า
คุยกับพี่เบียร์ต่อก่อน
โอเค
เมื่อกี้เห็นของดีมากมาย เอาของเด็ดๆมาให้เราได้รู้จักกันดีกว่าสำหรับโคราช
ซาลาเปาทอดร้านลูกกระเทียม ของดีของเมืองสูงเนินค่ะ
อ๋อสูงเนิน
ซาลาเปาปกติคือเราที่เรารู้จักคือต้องไปนึ่งใช่ไหมคะอัน
ไปนึ่ง
ค่ะ
นี้เป็นซาลาเปาทอดเหรอคะลูก
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นของดีอำเภอสูงเนินค่ะพี่ส้ม
อืมใช่
<laughs> อันนี้ตลกนะเนี่ย
ใช่
ตลกบริโภค
อ๋อ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ อาถามพี่ฝนค่ะ
คนหาเป็นไงบ้างคะ
โดยภาพรวมนะคะ สดใสแล้วก็น่ารักสมวัยนะคะ โดยเฉพาะสาวเสื้อเขียวนะคะ รู้สึกรู้สึกยังไงก็แสดงออกแบบนั้นนะลูกเนาะเออเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกเสื้ออึดอัดใช่ไหมคะ ก็เลยแน่น ยังไม่เห็นรอยยิ้มเลยค่ะ
เอ๊ะเรานี่เออ
ยังไม่เห็นรอยยิ้มจาก
มีการข่มข่มเพื่อนเนี่ยกิ๊กยิ้มสิกิ๊บยิ้ม
เออ
ไม่ได้ข่มเขายุยุ
เทรนเทรน
ยังไม่ได้เห็นรอยยิ้มจากนางเอกเลยนะคะ แต่อ่ะไม่เป็นไรอันนี้
ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อย
ไหนยิ้ม
ยิ้ม
กิ๊ก
หน่อยลูกยิ้มดิ
ได้ไหมคะลูกยิ้มได้ไหมคะ
หนึ่งสองสามยิ้ม
ยิ้ม
อ่าไม่เป็นไรมาในส่วนของการร้องเพลงของน้องเบียร์นะคะเสียงเหมือนเหมือนในต้นฉบับนะคะเสียงแหลม สูงเชียวนะคะส่วนมากเด็กผู้ชายเนี่ยถ้าเริ่มจะเสียงแตกหนุ่มนิดๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีการขึ้นจมูก
อ่า
อ่าก็คือเสียงแบบจะจะขึ้นจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องเบียร์เนี่ยลองร้องเพลงแบบไม่ไม่ต้องคำนึงถึงความไพเราะอะค่ะอาจจะแบบพี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาคือร้องออกไปเลยคือให้ให้เสียงมันออกมา
อืม
เต็มเต็มก่อนแล้วเราค่อยใส่ความไพเราะเข้าไปตอนหลังหลังจากที่เราร้องได้เต็มเสียงแล้วตอนนี้น้องเบียร์ยังเป็นพี่เป็นหนุ่ม
อืม
อ๋อคือคุณฝนบอกว่าจะบีบเสียงจะบีบเสียงใช่ไหมคะ
ลุ่มเจ้าพระยามันจะเป็นบีบเสียงแล้วก็ จะใช้จมูกช่วยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กที่เริ่มจะเสียงที่จะโตแล้วก็แตกหนุ่ม
จะโต
ตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นด้วย
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นกำลังใจให้น้องเบียร์นะครับ
คร
โอเคครัับ
บ
และในเรื่องของโชว์ล่ะคะวันนี้องค์รวมเป็นยังไงบ้าง
เอ่อรูปแบบการนำเสนอของกลุ่มเนี้ยมีลักษณะแบบ naive naive คือใสซื่อคือเอาความเป็นตัวตนของตัวเองออกมานำเสนอเลยตรงๆใช่ครับแต่คราวนี้เนี่ย น้องอาจจะต้องปรุงแต่งหรือขัดเกลาอะไรอีกหลายๆอย่างที่จะทำให้มันน่าสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเหมาะกับเป็นการแข่งขันนะครับอย่างแรกเลยก็คือ อย่างน้องคนที่ขับลำนำตอนแรกเนี่ยรู้สึกจะพูดร่องเรือหรือล่องเรือ
ค่ะ
นะครับรอเรือเยอะแล้วก็รู้สึกช่องปากยังไม่ค่อยชัดเจนในการนำเสนอภาษาเพราะถ้าถ้าจะเอาตรงนี้มาใช้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าการบริหารจัดการคนที่จะนำมาแสดงเนี่ยต้องชัดเจนต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของทักษะการเต้นนะครับก็ยังมีอีกหลายๆอันที่ต้องปรับนิดนึงอย่างท่าย่อยืดอะถ้าเราเลือกแบบไทยเนี่ยมันก็จะเป็น
ครับ
ย่อยืดแบบลักษณะของนาฏศิลป์ไทยใช่ไหมครับ
อ่า การซอยเท้า
ใช่ค่ะ
หรือจะทำแบบสากลคือคูรูคูรูก็คือการยืดตัว
ครับ
เหมือนบัลเล่ต์อย่างเงี้ย
ไม่ต้องย่อ
ใช่ครับ ไม่ต้องย่อคือเราต้องเลือกคราวนี้เด็กๆยังไม่ค่อยชัดเจนตรงนี้อาจต้องขัดเกลาอีกนิดนึงโดย
อ๋อไม่ต้องย่อ
คือจริงๆต้องใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะใช้แบบไทยก็ได้สากลก็ได้
โดยรวม ใช้อะไรก็ได้ครับไทยก็ได้สากลก็ได้ผสม
ให้
แต่
ผสาน
ชัดเจน
ต้องถูกต้อง
ให้ถูกต้องเพราะงั้นเนี่ยมันจะเกิดความสับสนว่าเราจะเลือกทักษะอะไร
อ่า
อ่ามันก็เลย
อ๋อตอนนี้คือมันปนๆกันอยู่
มันยังปนๆอยู่แล้วมันเลยมันไม่ไหลลื่น
อ๋อ
นะครับครับ
ครับผมขอบคุณ
ประมาณหนึ่ง
ขอบคุณค่
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ะ
ครูเบิร์ตครับ
ค่ะ
ครับ ไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมนะพี่ดูเขาไม่พร้อมไม่พร้อมคือแบบ
ไม่พร้อมค่ะ ไม่ไม่พร้อมทั้งตัวลำนำแล้วก็ตัวนางเอกก็ไม่พร้อมด้วยในทางร้องก็คือเด็กผู้ชายก็เหมือนมีพื้นฐานแต่ว่าคือมีบางโน้ตที่ไม่ถึงโดยมากคือตื่นเต้นกันมาก
เออ ได้ อันนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกันมากซะจนคือจนเขาไม่มีสมาธิที่จะ ที่จะแสดงออก นะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
เอาละครับผลของคะแนนอยู่ที่มือผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับย้ำอีกนิดนะครับ น้องทั้งสองโรงเรียนบัลลังก์จะสลับสับเปลี่ยนกันขนาดไหน มีลุ้น ทั้งสองบัลลังก์ครับ และโรงเรียนแหลมทองวิทยานุสรณ์ทำคะแนนได้ เจ็ดจุดสาม ครับไม่ผ่านครับ สองบัลลังก์อยู่เหมือนเดิม โถแม่คุณ
อาเบียลูก
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไม่อยากพูดอะไรถึงคุณครูคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ ไม่อยากพูดด้วย
วันนี้ส่วนตัวคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ไหม มาพี่ส้มพาไป
พี่ส้มพาไป
พาไปพาไป
พูดกับแม่ใกล้ๆลูก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรขอโทษ
โถโถ
ไม่ใช่เฉพาะน้องๆที่จะร้องไห้นะคะคุณครูผู้ฝึกสอนก็น้ำตาไหลเหมือนกันคุณครูผู้สนิทค่ะ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่เห็นเขาและวันนี้ก็คือเขาแบบพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับก็ดีใจที่เขาสามารถทำได้ครับ
ขอบคุณที่ซ้อมพวกผมมา ขอบคุณครับ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะโรงเรียนแหลมทองวิทยานุสรณ์จากจังหวัดนครราชสีมานะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน แอล เอ และจานดำในหน้าแสนนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เอาไปเรียนนะลูก
ขอบคุณมากเชิญเลยลูก
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะไปพักผ่อน
บ๊ายบายแล้วเจอกันลูกแล้วเจอกันเดินทางปลอดภัยลูก
นะคะ
อ้าว
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปก็เรากลับไปแล้วไปซ้อมเราก็มาใหม่โอเคไหมคะอ่ะประสานมือกันหน่อยเร็วๆประสานมือกันประสานมือกัน โตไม่โต มา
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับโรงเรียนแหลมทองวิทยานุสรณ์จังหวัดนครราชสีมาด้วยครับที่ต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนช่วงหน้าเป็นหน้าที่ของโรงเรียนวัดสวนส้มจังหวัดสมุทรปราการ มาลุ้นกันครับว่าน้องๆจะสามารถทำคะแนนได้สูงจนขึ้นไปแทรกบนสองอันดับแรกได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สมาร์ทซักผ้าและปรับผ้านุ่ม เอ เจ ดี วี ดี Home Theater บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ยาเพียแคม